หนูจะเอาแครอท
แครอทมันไม่มีอ่ะเอาส้มได้ไหมล่ะ
หนูจะเอาแครอทไม่เอา หนูจะเอาแครอท
เอาไม่เอาส้มเอาแอปเปิลไหม
ไม่เอา
ส้มไหมล่ะมันก็ได้เหมือนกันเนี่ยสีส้มเหมือนกันเลย
ไม่เอา ไม่เอาส้ม หนูจะเอาแครอท
เอาฝรั่ง
ไม่เอาฝรั่ง
เอาบรอกโคลีไหม
ไม่เอา หนูจะเอาแครอท
เทคนิคการปรับพฤติกรรมในเด็กเล็กนะคะ ที่ลูกชอบปฏิเสธ แม่เสนออะไรก็ไม่เอาไม่ไม่ไม่ในวัยที่ลูกชอบพูดไม่ไม่ไม่เนี่ยแม่เสนออะไรไปก็ไม่เอาสักอย่างเราจะทำยังไงดี เทคนิคอันนึงอะค่ะก็คือเราจะคิดว่าเวลาลูกปฏิเสธเราเนี่ยแม่พยายามจะคุยด้วยเหตุผล หรือบอกเขาว่าอันนี้ก็ดีกว่าอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ แต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือลูกก็ยิ่งพูดปฏิเสธพูดต่อต้านไปเรื่อยๆ จริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่ดีกว่าก็คือเวลาลูกกำลังโวยวายอยู่อะมันเป็นช่วงเวลาที่แม่ไม่สามารถคุยกับเขาด้วยเหตุผลได้ วิธีที่ดีกว่าก็คือ ตอนที่ลูกเขาอยากได้อะไรแล้วเราไม่สามารถให้เขาได้ ลูกขอมาแล้วเขาปฏิเสธไม่เอาให้แม่นิ่งก่อน พอลูกโวยวายให้คุณแม่นิ่งก่อนอย่าเพิ่งตอบสนองหรือคุยด้วยเหตุผลของเขาตอนนั้น เพราะว่ายังไงลูกก็ไม่ฟัง พอคุณแม่นิ่งปั๊บคุณแม่เอาของเล่นออกไปนิดหน่อย เพราะว่าป้องกันการที่ลูกจะโยนของเสร็จแล้วเนี่ยพอลูกเขาหยุดความพยายามที่จะโวยวายหรือโยนของเล่นเนี่ยให้คุณแม่ค่อยคุยกับเขาตอนที่เขาสงบแล้วนิ่งแล้ว การคุยกับลูกด้วยเหตุผลหรือเสนอทางเลือกหรือช้อยต่างๆเนี่ยควรจะสอนเขาตอนที่เขาสงบแล้วแล้วไม่โวยวายแล้ว แล้วก็นำเสนอว่าการเล่นแบบนี้ก็สนุกเหมือนกันนะ เด็กเนี่ยเขาจะเข้าใจได้ว่าถ้าเขาโวยวายจะไม่มีใครเนี่ยมาคุยกับเขาหรือเล่นกับเขา แต่ถ้าเขานิ่งสงบเล่นเล่นกันดีๆเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่เขาสามารถเล่นกับแม่ได้อย่างมีความสุขค่ะ ซึ่งต่อไปเนี่ยก็จะเป็นวิธีการสอนที่ช่วยลดพฤติกรรมการโวยวายและปฏิเสธของเด็กนะคะ
หนูจะเอาแครอท
แครอทมันไม่มีอ่ะหนูเอากีวีไหม
ไม่เอากีวีหนูจะเอาแครอท
หรือบรอกโคลีดี
ไม่เอา หนูจะเอาแครอท
มันไม่มีอ่ะลูก
หนูจะเอาแครอทไม่เอา ไม่ หนูจะเอาแครอทไม่เอา หนูจะเอาแครอท ไม่เอา หนูจะเอาแครอท
แครอทไม่มีค่ะ เรามีในตะกร้า เดี๋ยวเราหั่นมะม่วงกันแล้วกันเนาะ โอเค นี่แหละ ดึงมะม่วงใส่ตะกร้าได้เลย เยี่ยมค่ะ เห็นไหมมะม่วงได้เหมือนกันเลยค่ะ โอเค มาเลิกกัน
แอปเปิ้ล
แอปเปิลเนาะ มา นี่ไงคุณแม่มีมีดด้วย มาหั่นกันดีกว่า
มีด
ใช่เลย มาใส่จานละ
เราจะสังเกตว่าเวลาแม่เนี่ยเขาจัดการพฤติกรรมกับลูกนะคะ ถ้าลูกเขาโวยวายเนี่ยแม่เขาจะไม่คุยด้วยแล้วก็นิ่ง เสียงก็จะเปลี่ยน แม่เขาจะสงบ แล้วก็ให้ลูกเนี่ยเขาเรียนรู้และรับรู้ว่าถ้าเขาโวยวายแม่จะไม่ต่อล้อต่อเถียงกับเขาจะไม่คุยด้วยเหตุผล เพราะแม่เขารู้อยู่แล้วว่าลูกไม่พร้อมจะรับฟังตอนนั้น พอแม่นิ่ง ลูกเขาจะเริ่มเรียนรู้ว่าอ๋อ แม่นิ่งเนี่ยนะเขาต้องนิ่งด้วยพอหลังจากที่เขานิ่งเนี่ยแม่ก็จะคุยกับเขาแล้วนำเสนอวิธีการเล่นกับเขาลูกเขาก็จะเกิดการเรียนรู้ว่า
อืม
พฤติกรรมการโวยวายเวลาอยากได้สิ่งที่ตัวเองต้องการเนี่ยมันไม่เหมาะสมแต่การที่เขาเล่นดีๆยอมรับได้เวลาแม่มานำเสนอของเล่นให้เขาเนี่ยแล้วเล่นไปด้วยกันเนี่ยมันสนุกกว่ามีความสุขกว่าลูกเขาก็จะเรียนรู้ว่าเขาควรทำพฤติกรรมแบบไหนมากกว่าค่ะ
อืม